วรชิตพีระดล อีราฟานนะฮะฮอนนี่ฟิลิปเป้ ดุมบูย่า ฟานปูโตส เคเวนดีแล้วก็สมพรยศนะครับ
ขอเสียงเชียร์ดังๆให้กับทัพสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี
บวรตาพากรพัฒนาลีจันทร์ อ่า อนันต์ยอดสังวานทศพลลาเชษนะครับวิกเตอร์ การ์ดโซเบอร์แมนออสมัน เนเกอร์บ้า เจฟเฟอร์สัน
โปรดยืนตรงเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี